อืมอันนี้คือคดีก่อนหน้านั้น
นะ อดีตคือมีก็จะอาจจะไม่รู้แจ้งมีการแจ้งความหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
แต่ว่ามีชนวนเหตุแบบนี้เคยเกิดขึ้น
แต่คือเป็นเหตุว่าโกรธเคือง เชอรี่แอน
ครับ
นะเป็นอ้างว่าเป็นเกิดเคืองเชอรี่แอนที่ไปมีปันใจไปมีแฟนใหม่ ก็เลยฆาตกรรม
ครับ
นะก็คือเป็นมูลเหตุในการดำเนินคดีก็คืออย่างเงี้ย นะครับ ก็คิดว่านายวินัย สั่งลูกน้อง นะครับ เอาเชอรี่แอนไปฆ่า
อืม
นะครับ
โดยตั้งปมคดีหึงหวง
ฮะนั่นแหละฮะ ศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วก็คือ พี่ไม่แน่ใจศาลที่อัยการไม่ฟ้องคุณวินัยนะครับ แต่ ไอ้ลูกน้องคุณวินัย4 คนเนี่ย นะครับ ถูกศาลตัดสินประหารชีวิตทั้งหมด
ครับ
ศาลชั้นต้นนะ ประหารชีวิตเลย แล้วก็มีการต่อสู้คดี คุณวินัยรอดไปคนเดียวนะ
ครับ
แล้วก็ มีการ อุทธรณ์คดี สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรบ้างครับ ระหว่างที่อุทธรณ์คดีเนี่ย ไอ้เฮาลี่ตาย พยานไอ้
หนึ่งใน
ผู้ต้อง หนึ่ง
ผู้ต้องหา
ในผู้ต้องหาหนึ่งในจำเลย
จำเลย
นะเสียชีวิตในระหว่างการต่อสู้คดี แล้วก็ อีกคนหนึ่ง อยู่ในคุกอ่ะก็ติดเชื้อวัณโรค
ครับ
นะอีกคนในโรคและอีก2 คนที่เหลือเนี่ยสภาพครอบครัวเนี่ย ครอบครัวแตกสลายขาด ลูกสาวคนหนึ่งคนไม่รู้ลูกสาวถูกข่มขืน นะ แล้วก็ได้รับทุกข์ทรมานมาก ขาดเสาหลักของครอบครัว นะครับ แต่สุดท้ายมีการต่อสู้คดีจนถึงที่สุดนะฮะ มันใช้เวลาเกือบ10 ปี
ครับ
นะศาล ฎีกา ยก